บางคนใจดีนะครับถึงกับฟรีส่งนะครับบางคนนะครับใจถึงนะครับบางท่านใจถึงนะครับถึงกับว่าเก็บเงินปลายทางได้นะครับเอาให้เร็วเอาให้ด่วนเอาให้ด่วนเอาให้เร็วเลยนะครับเพื่อนๆที่มีพิมพ์ว่ามีนะครับเพื่อนๆที่พร้อมขายนะครับพิมพ์ว่าพร้อมขายนะรอบนี้เราอยู่กันเพียง10นาทีเท่านั้นนะครับเพื่อนๆที่อยากซื้อให้รอก่อนนะครับเพื่อนๆที่อยากซื้อแล้วให้รอก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีคนมาขายตัดราคาแข่งขันราคาแล้วก็ตัดราคากันนะครับในไลฟ์เราเลยนะครับ เพื่อนๆที่มีนะครับให้พิมพ์ว่ามีเพื่อนๆที่พร้อมขายให้พิมพ์ว่าพร้อมขายนะครับเพื่อนๆที่อยากซื้อให้อดใจรอนะครับอดใจรอราคานะครับเดี๋ยวจะมีการแข่งขันราคากันอย่างเป็นทางการนะครับทั้งหมดนะครับทุกอย่างที่เกิดขึ้นต้องบริสุทธิ์และก็ยุติธรรมนะครับแล้วก็ต้องตรงไปแล้วก็ตรงมานะครับราคาต้องตรงไปแล้วก็ตรงมานะครับเพื่อนๆที่มีพิมพ์ว่ามีเพื่อนๆที่พร้อมขายให้พิมพ์ว่าพร้อมขายนะครับส่วนเพื่อนๆที่พร้อมซื้อแล้วนะครับให้กับเคาะจอเคาะใจกันไว้ก่อนนะครับเพื่อดึงดูดผู้ขายนะครับเข้ามาเยอะๆนะครับมีบอกว่ามีเลยครับเพื่อนๆมีบอกว่ามีพร้อมขายก็บอกว่านะครับพร้อมขายนะครับมีพิมพ์ว่ามีพร้อมขายพิมพ์ว่าพร้อมขายนะครับเราจะตรงไปตรงมากันในไลฟ์นะครับแล้วเราราคาเราก็จะไม่บังคับราคากันนะครับอิสระราคาทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะครับเราจะตกลงกันในไลฟ์นี้ให้ได้ภายใน10นาทีนะครับขึ้นอยู่กับความเร็วของเพื่อนๆแล้วนะครับทั้งหมดขึ้นอยู่กับความเร็วของเพื่อนๆแล้วนะครับใครมีพิมพ์ว่ามีใครพร้อมขายพิมพ์ว่าพร้อมขายนะครับส่วนคนที่ต้องการซื้อให้เคาะจอเคาะใจเพื่อดึงดูดนะครับผู้ขายเข้ามามากๆนะครับเพราะเวลาผู้ขายเข้ามามากๆเนี่ยก็จะเกิดการแข่งขันราคาที่บริสุทธิ์ยุติธรรมและก็เป็นธรรมนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเอาผู้ขายเข้ามาในไลฟ์เราสัก100คนนะครับเราจะเอาผู้ขายเนาะเข้ามาในไลฟ์เรานะสัก100คนนะครับเพราะฉะนั้นเคาะจอเคาะใจกันเลยนะครับพอมีคนขาย100คนนะครับราคาก็จะเดือดนะครับราคาก็คนซื้อก็จะได้ของถูกว่าง่ายๆอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆที่อยู่แล้วนะครับเคาะจอเคาะใจกันให้เต็มที่เลยนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วเนาะบางคนใจดีถึงกับฟรีส่งบางคนใจถึงนะครับถึงกับว่าเก็บเงินปลายทางได้ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อพร้อมแล้วนะครับเมื่อพร้อมแล้วนะเพื่อนๆครับเคาะจอเคาะใจนะครับดึงดูดผู้มีของเข้ามาสัก100คนนะครับพอเขามีของ100คนเนาะเขาจะยอมลดราคาให้อย่างพวกเราแบบเป็นธรรมนะครับราคานะครับก็จะดีงามนะครับราคาก็จะดีงามนะเพื่อนๆที่มีพิมพ์ว่ามีเพื่อนๆที่พร้อมขายพิมพ์ว่าพร้อมขายนะครับส่วนคนซื้อนะครับให้เคาะจอเคาะใจเลยครับดึงดูดผู้ขายเข้ามาสัก100คนพอคนขายเข้ามาครบ100คนนะครับคนขายเข้ามาครบ100คนเราก็จะได้ของถูกกันนั่นเองนะครับมากันเลยครับเพื่อนๆที่มีพิมพ์ว่ามีครับเพื่อนๆที่พร้อมขายนะครับพิมพ์ว่าพร้อมขายนะครับตอนนี้มีเพื่อนๆมี2ท่านแล้วนะครับเห็นไหมครับเปิดไลฟ์มาตั้งนานอ่ะมีคนมีแค่2ท่านเองนะครับเพราะฉะนั้นเพิ่มเพื่อนเลยนะครับติดกดติดตามแล้วนะครับติดกดติดตามทั้ง2ท่านแล้วนะครับติดกดติดตามทั้ง2ท่านแล้วนะครับ เพื่อนๆที่มีพิมพ์ว่ามีเพื่อนๆที่พร้อมขายให้พิมพ์ว่าพร้อมขายเพื่อนๆที่อยากซื้อกดเคาะจอเคาะใจเยอะๆเลยดูดคนซื้อดูดคนขายเข้ามาสัก100คนแล้วเดี๋ยวคนขายเนี่ยจะมาแข่งขันลดราคาให้พวกเราอย่างเป็นธรรมเมื่อมีคนขายเป็นร้อยครับยังไงคนซื้อก็ได้เปรียบนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้นะครับ หลายท่านมีของแต่ไม่ยอมขาย หลายท่านมีของแต่ไม่ยอมขายนะครับ เอาเป็นว่าคนพร้อมขายก็จะได้สิทธิ์ก่อนนะครับคนพร้อมขายก็จะได้สิทธิ์ก่อนใครบอกราคาก่อนเดี๋ยวตีปักหมุดให้ครับใครบอกราคาก่อนเนาะตีจะนะครับปักหมุดให้นั่นเองนะครับพร้อมขายพิมพ์ว่าพร้อมขายครับคนที่อยากซื้อแล้วให้รีบช่วยกันเคาะจอเคาะใจดึงดูดผู้ขายเข้ามาสัก100คนนะครับพอมีคนขายสัก100คนเนี่ยราคาก็จะดีเพราะเขาจะแข่งกันลดนะครับคนซื้ออย่างพวกเราก็จะได้เปรียบนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับทุกคนเคาะจอเคาะใจเลยครับทุกคนพร้อมแล้วทุกคนนะครับเคาะจอเคาะใจกันได้เลยนะครับเคาะจอเคาะใจกันได้เลยนะครับให้คนขายเข้ามาสัก100คนพอคนขายเข้ามา100คนเขาก็ต้องแข่งกันลดราคานะครับแข่งกันลดราคาบางคนอัดโปรโมชั่นฟรีส่งนะครับบางคนอัดโปรโมชั่นนะครับเก็บเงินปลายทางเนาะก็จะเป็นได้เปรียบกับผู้ซื้อทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคนอยากซื้อแล้วตอนนี้ช่วยเคาะจอเคาะใจเลยนะครับเคาะจอเคาะใจนะครับตอนนี้คนอยากซื้อเคาะจอเคาะใจมาที่177คนแล้วเห็นไหมครับมีคนอยากซื้อเนี่ยเคาะจอเคาะใจไปทั้งหมดนะครับ190คนแล้วครับคนอยากซื้อนะครับคนอยากซื้อเคาะจอเคาะใจไปที่220ดวงแล้วนะครับคนอยากซื้อนะครับเคาะจอเคาะใจไปที่235ดวงแล้วเห็นไหมครับเพื่อนๆดูเลยนะครับเพื่อนๆที่อยากซื้อแล้วตอนนี้เคาะจอเคาะใจกันอยู่เห็นไหมเพื่อนๆที่อยากซื้ออยู่ตอนนี้เคาะจอเคาะใจกันอยู่ตอนนี้มีอย่างเดียวเลยครับคนขายต้องแสดงสปิริตแล้วแหละว่าคุณเนี่ยอยากขายที่เท่าไหร่นะครับจะอัดโปรโมชั่นฟรีส่งไหมจะปลายทางไหมนะครับตอนนี้นะครับคนอยากซื้อนะครับเคาะจอเคาะใจไปที่255แล้วเห็นไหม คนอยากซื้อนะครับเคาะจอเคาะใจไปที่255ครั้งแล้วเห็นไหมครับคนขายรออะไรอยู่ล่ะครับคนขายก็ประกาศราคาให้ชัดเจนใครบอกราคาก่อนตีปักหมุดให้ครับใครบอกราคาก่อนนะครับตีปักหมุดให้นะครับอย่าได้ช้านะครับอย่าได้ช้านะใครบอกราคาก่อนก็จะได้ปักหมุดให้ก่อนนะครับ ใครบอกราคาก่อนปักหมุดให้ก่อนนะครับใครได้โชว์ก่อนมันก็เป็นการได้เปรียบไงเปิดตัวก่อนบอกราคาก่อนก็จะได้เปรียบก่อนนะทุกคนก็จะได้เห็นก่อนนะครับมากันเลยครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับคนมีแต่เขาไม่ขายเพราะเขาเสียดายของคนมีแต่เขาไม่ขายเพราะเขาเสียดายของนะครับตีขออนุญาตขายโชว์เป็นตัวอย่างก่อนนะครับขออนุญาตนะครับขายโชว์เป็นตัวอย่างให้ดูว่ามันขายได้จริงๆนะครับไม่ให้เสียเวลาผู้ซื้อเนาะเหรียญนี้เป็นของแท้ผ่านใช้จริงสภาพสมบูรณ์แบบผ่านใช้ 5% ครับตีปล่อยเป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับแต่ปล่อยจริงนะปล่อยเป็นตัวอย่างแต่ปล่อยจริงเหรียญนี้ตีปล่อยเพียง100เดียวแล้วก็ฟรีส่งเก็บปลายทางใครอยากได้พิมพ์รับเลยครับอย่าได้เสียเวลากันนะครับจะได้โชว์นะเป็นการโชว์เท่านั้นนะครับจำกัดนะครับว่าไม่เกินท่านละ10เหรียญ100เดียวฟรีส่งเก็บเงินปลายทางครับจำกัดจำนวนเพราะเป็นเหรียญสภาพสมบูรณ์ผ่านใช้เพียง 5% เท่านั้นการันตีว่าเป็นของแท้ครับการันตีนะครับว่าเป็นของแท้ครับเหรียญละ100เดียวครับฟรีส่งครับเก็บเงินที่ปลายทางครับสวยครับสภาพสมบูรณ์แบบครับผ่านใช้เพียง 5% เท่านั้นนะครับผ่านใช้เพียง 5% เท่านั้นแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาให้คนอื่นขายต่อนะนี่เป็นการขายโชว์เฉยๆว่ามีคนซื้อจริงเป็นการขายโชว์เฉยๆนะครับว่า มีคนซื้อจริง จำกัดนะครับไม่เกินท่านละ10เหรียญนะครับท่านละ10เหรียญของแท้ครับสมบูรณ์แบบผ่านใช้น้อยครับของแท้ครับสมบูรณ์แบบผ่านใช้น้อยครับสวยมากๆครับ สวยมากๆครับของแท้ครับผ่านใช้น้อยครับผ่านใช้มาประมาณ 5% การันตีว่าเป็นของแท้เลยนะครับ100เดียวฟรีส่งเก็บเงินปลายทางครับ100เดียวครับฟรีส่งครับเก็บเงินปลายทางครับสนใจพิมพ์รับเลยครับเพื่อนๆเหรียญละ100เดียวครับฟรีส่งนะครับเก็บเงินปลายทางอัดโปรโมชั่นเลย1แล้วเอาของที่มีความสวยงามที่ผ่านใช้เพียง 5% มานะครับและก็นะครับอัดโปรโมชั่นว่าลูกค้าไม่ต้องเสียค่าส่งเลยแล้วก็ต่อไปนะครับแล้วก็เก็บเงินที่ปลายทางด้วยนะครับของแท้แน่นอนแล้วครับ 100% นะครับของแท้แน่นอนนะครับ 100% นะครับ100เดียวฟรีส่งเก็บเงินปลายทางครับสนใจก็แคปภาพกันไว้ได้เลยนะครับสนใจนะครับแคปภาพไว้ได้เลยครับการันตีครับสวยมากครับของแท้ครับฟรีส่งเก็บเงินปลายทางครับเหรียญละนะครับ100 บาทครับ